ขึ้นไม่ได้
ที่อำเภอปราสาทมันมีโรงเรียนหนึ่งก็สอนอย่างนี้แหละ
โอ้ยจะอวดโรงเรียนตัวเองชัดๆเลยอะ
ไม่ได้อวด
ว่าไหม ไม่ใช่โรงเรียนหนึ่งหลายโรง
ปลาไม่ใช่มันกุย
ไม่กุย
เอาก็อุย ก้มอย่างนั้นก็ปวดหลังดิ
ไม่ปวด
บางเจ้าบ้านประมาณเฮ้ย ได้เท่าไรแล้ว
เพราะว่ามันตรงไหมเนี่ย
เอ้ย
พ่อ
ฮะ
หนูว่ามันเบี้ยวก็เคยทำเองนี่
เอาก็เอาถ้าเอ้ยเนี่ยก็นี่แหละ ทำเหมือนกับดำนาเลย
ออก ออก
ทำไมดำทำไมไม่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 ต้องถอนนะไม่ต้องถอนปลูกแล้วไม่ต้องถอน
เฮ้ยสนุก
สรุปบ่
เออ
ปั้นดินอยู่เนี่ย
เออนี่แหละเขาเรียกว่าโคกหนองนา ของ
งั้นก็ไม่ต้องตรงเลยใช่ไหม
รอเก้า ฮะ
ไม่ต้องเอาตรงใช่ไหมเอาแบบเบี้ยวๆเนาะ
เออก็ภาษาเด็กก็ปลูกไป
ภาษาเด็ก
เออจะเดิน
โอ้ยจะ